สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราถามคุณน้ำหวานไปเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับการทำงานสู่ความสำเร็จเขาบอกแต่ละคนเนี่ยจะมีสูตรเด็ด เป็นสูตรลับที่เขาไม่ค่อยยอมบอกใครว่าโอ้ยเขาทำงานกันแบบไหนนะเขาจึงประสบความสำเร็จแต่ธุรกิจเราเนี่ย ดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาใครมาถามว่าคุณน้ำหวาน มีเคล็ดลับอะไรเนี่ยที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จแบบเนี้ยเขาอยากเอาไปทำตามคุณน้ำหวานพอจะบอกเขาได้ไหมว่าเคล็ดลับส่วนตัวที่ทำแล้วยอดก็เยอะตำแหน่งก็ขึ้นแถมประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยทำงานยังไง
คือน้ำหวานตอนแรกๆนะคะที่บอกไปแล้วว่าน้ำหวานเป็นคนชอบสินค้า
ครับ
ชอบใช้สินค้าอยู่แล้ว ตอนแรกที่น้ำหวานเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคือดูไม่ได้เลยนะคะอาจารย์
อ่า
ไม่ใช่แบบนี้นะคะแต่ค
อ่า
นที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้จักเลยคือพอเราได้ใช้สินค้าแล้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอีกแบบนึงกับตอนนี้สวยขึ้นนะคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อแรกก็คือ เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ดูดีขึ้นค่ะดูดีขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
เรามีความรู้
ครับ
ค่ะมีความรู้มากขึ้นเพราะว่าเราได้ศึกษากับ เวลาเราเข้าเรียนรู้อะไรต่างๆที่ทางบริษัทมีทีมงานเข้าเรียนรู้อะไรเงี้ยเราก็ได้ความรู้มากขึ้น
ครับ
พอเราได้ความรู้มากขึ้นเราก็ได้พัฒนาตัวเราด้วยอะค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราใช้สินค้าดี เราไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังเนี่ยเขาก็เกิดความเชื่อ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรา ทำมาเรามีรายได้ด้วยเราเอาสิ่งที่เราได้ให้เขาเห็นอย่างเช่นพวกโบนัสอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปเล่าให้เขาฟังเขาเกิดความตื่นเต้นเขาก็อยากจะได้ด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์
อืม อืม
เวลาที่น้ำหวานไปส่วนมากก็คือลงไป ลงพื้นที่เลย
ครับ
ค่ะลงพื้นที่เลยพูดคุยในเรื่องของสินค้าเขาชอบเราใช้ดีแบบไหนเราก็เล่าให้เขาฟังพอเล่าให้เขาฟัง แล้วก็เชิญชวนให้เขาได้เข้ามาเห็นบรรยากาศด้วยเห็นคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีมี
ครับ
ทีมงานที่เขาใช้ดีน้ำหวานก็ เล่าให้ฟังพี่คนนั้นเขาก็ใช้นะอะไรเงี้ยเขาก็ใช้นะเขาใช้ดีนะอะไรเงี้ยแล้วเกิดการแชร์กันค่ะ
ครับ
เกิดการแชร์กันอยู่ในกลุ่มเกิดการแชร์กันด้วยเขาก็เกิดการอยากใช้เกิดการอยากใช้พอใช้แล้วปุ๊บเนี่ย
อ่า
พอใช้แล้วปุ๊บ เขาก็อยากจะมีรายได้ต่อพอเราพูดถึงเรื่องสิ่งที่ว่าเราได้อะไรบ้าง
อืม ครับ
ค่ะถึงได้เชิญเข้ามา เรียนรู้ได้ค่ะ
ครับดูเหมือนมันก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นขั้นตอน ง่ายๆเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเวลาใครถามว่าไปทำอะไรมาเราก็จะได้มีเรื่องเล่าพอเล่าแล้วทำให้เขาอยากใช้ใช้เสร็จเราก็อธิบายว่าใช้สินค้าเนี่ยมันก็มีรายได้ด้วยนะเนี่ยอย่างเราเองเรายังมีรายได้เลยแปลว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องทำความสำเร็จของเราและเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกของเราสองอย่างนี้ให้คนอื่นเห็น
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้เหมือนเป็นแบบ แม่เหล็กในการดึงดูดคนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะก็มีส่วน
ทีนี้จากนั้นเนี่ยพอเราใช้เทคนิคนี้ทำมาตลอดเวลาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราเป็นคนขยันด้วยป่ะครับ
ก็มีก็ส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์ แต่ว่าจริงๆแล้วคนทุกคนนะขยันนะคะอาจารย์
ครับ
ขยันหมดเลยเพียงแต่ว่าเราจะขยันแบบไหนเท่านั้นเองค่ะ
อืม
อย่างตัวน้ำหวานเนี่ย ก็ขยันที่จะเรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะ
ครับ
พัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นจากที่ว่าเราไม่รู้เราไม่เก่งเราก็สามารถพัฒนาได้ขยันทำให้มากขึ้น
ครับ ครับ
มันก็ได้นะคะอาจารย์
เราก็มีความรู้สึกว่าทุกคนขยันหมดแหละแต่ขึ้นอยู่กับจะขยันที่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การทำธุรกิจเนี่ยครั้งหนึ่งเคยได้ยินคนชอบบอกว่าทำไปสักพักจะหมดคนชวนคุณน้ำหวานเคยได้ยินประโยคพวกนี้ไหมอันนี้คือคนที่เขาไม่ทำเขาพูดนะเดี๋ยวคอยดูนะวันนึงต้องหมดคนชวนแน่เลย
ค่ะ
ถ้าเกิดทำธุรกิจไปแล้วเจอสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นจริงไหมและคุณน้ำหวานคิดว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง
คือหมดคนชวน ถ้าย้อนไปดูแล้วนะคะ
ครับ
จริงๆเนี่ยอยู่ใน คนที่เราชวนเข้ามาเยอะมาก ถ้าทำมาสักพักใช่ไหมคะอาจารย์ลองไปดูซิว่า
ครับ
ในคนในสมาชิกที่เราชวนมาเยอะมีอยู่นะแต่ว่าบางคนน่ะไม่ได้ใช้สินค้าก็ยังมีเลยเราก็ไปตามตรงนั้นก็ได้ค่ะอาจารย์
ครับ
ตามตรงนั้นก็ได้คือเราเอาสิ่งใหม่ๆไปเล่าให้เขาฟัง
ครับ
ว่าวันนี้มีข่าวดีจะมาเล่าให้ฟังนะอะไรที่ตื่นเต้น สินค้าตัวใหม่ที่บริษัทเราออกมาอะไรเงี้ย เราก็ไปเล่าต่อมันก็สามารถสร้างต่อบางทีคนนั้นเขาไม่ได้ใช้สินค้า
ครับ
หรือเขาไม่ได้ทำธุรกิจแต่เราสามารถ เพิ่มเครือข่ายได้จากตัวเขา
อืม
พี่ อย่างถ้าเป็นตัวน้ำหวานนะพี่พอดีหนูทำการตลาดนะ
อืม
หนูกำลังจะทำการตลาดอยู่ในหมู่บ้านนี้แต่ว่าหนูไม่รู้จักใครเลย
ครับ
หนูอยากจะขออาศัยบารมีพี่ ได้ไหมพอดีหนูทำการตลาดพี่พอจะรู้จักใครบ้างไหมที่เขาชอบใช้สินค้าแบบนี้
อืม
พี่พอจะรู้จักใครบ้างไหมที่เขาอยากจะมีรายได้อีกช่องทางนึงนะอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
คือต่อยอดจากคนคนหนึ่งไปสู่อีกคนคนหนึ่งทั้งที่เขาจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ค่ะอาจารย์
ครับคือก็คุยกับเขาไปแต่ในขณะเดียวกันตัวเราเองก็ต้องพยายาม
ค่ะ ก็
ทำกิจกรรมหรือสร้างสังคมใหม่ๆด้วยหรือเปล่าครับ
สร้างสังคมใหม่ๆด้วยค่ะอย่างเช่น ไปออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยค่ะพูดคุยกับเพื่อนที่ออกกำลังกายด้วยกันทักทายไปกินข้าวที่ไหนก็ทักทายเพื่อนอะไรเงี้ยหรือเข้ากิจกรรม เกี่ยวกับประเพณีในเข้าทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ต่างๆกิจกรรมต่างๆที่มีงานโรงเรียนอย่างเช่นสงกรานต์เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ อืม
ก็จะมีทอดผ้าป่าจากทางโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็เข้าไป
ครับ
ร่วมกิจกรรม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเรามีทีมงานมาอยู่กับเราเยอะๆทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยทีมงานก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอ่อนแรงลงไปบ้างมีวิธีการกระตุกเขาให้รู้สึกกลับมามีพลังอีกครั้งได้ยังไงฮะ
คือ ในเรื่องของคำว่าอ่อนแรงเนี่ย เทคนิคของน้ำหวานเนี่ยก็จะมีแบบว่าคือเรารู้ว่าเขากำลังอ่อนแรงนะ เราก็จะเริ่มจากการพูดคุยเพื่อให้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา
ครับ
เสร็จแล้วอีกในส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำงานเพื่อให้เขาได้เห็นว่า เขาอะอยู่ได้เขาตื่นเต้น
ครับ
อย่างถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งที่เขาไม่ตื่นเต้นแล้วปุ๊บเนี่ยแต่ว่าเขายังมีทีมงานเขาอีกเยอะแยะนะที่เขาชวนเข้ามาน้ำหวานก็จะเริ่มไปพูดคุยกับทีมงานชั้นลึกลงไปอีก
ครับ ครับ
พอเขาตื่นเต้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมาสร้างและผลักดันให้กับคนนี้ตื่นเต้นขึ้นมาอีกด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ได้มีการ
อืม
เข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
กับคนที่เขาไฟท์อยู่แล้วเขาสู้อยู่แล้วเนี่ยค่ะได้แชร์กันบ้าง
อืม ครับ
ถ้าเขาอยู่นอกบรรยากาศมันก็จะไม่เกิด
อืม
บรรยากาศที่เกิดแรงบันดาลใจกับตัวเขาค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวที่เป็นวันสบายๆของคุณน้ำหวานกันบ้างว่าเธอใช้ชีวิตอย่างไรในการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
การเริ่มต้นมันไม่ยากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เหมือนอย่างตัวน้ำหวานเองน้ำหวานก็เริ่มจากการใช้สินค้า
ครับ
วันนี้ใน Giffarine มีสินค้าอะไรบ้างเราใช้แล้วเราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ
เราใช้สินค้าเหล่านั้น เมื่อเราใช้แล้วชอบเราสามารถจะเล่าเรื่องความประทับใจที่เราชอบ
ครับ
ถึงคนที่เรารักได้วันนี้ถ้าเราเห็นอะไรดีๆชอบอะไรดีๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็อยากจะให้กับคนที่เรารักวันนี้คือเริ่มจากการใช้รู้จัก ดีแล้วบอกต่อเล่าต่อ